วิทยาลัยเทคนิคมาบตาพุดตั้งอยู่ในย่านนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดซึ่งเป็นแหล่งพัฒนาอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ของประเทศที่มุ่งเน้นในการผลิตกำลังคนให้มีทักษะความรู้ความสามารถเพื่อตอบสนองกับความต้องการของตลาดแรงงานในย่านนิคมอุตสาหกรรมของประเทศ วิทยาลัยเทคนิคมาบตาพุดจัดแบ่งการเรียนการสอนออกเป็นระดับต่างๆให้นักศึกษาได้เลือกเรียนตามความสนใจและตามความถนัดของแต่ละบุคคลทั้งในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือปวช.ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปวส.และหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น โดยเฉพาะสาขาวิชาปิโตรเคมีที่จัดการเรียนการสอนให้เป็นศูนย์การพัฒนาเรียนรู้แบบสร้างสรรค์ด้วยปัญญา Constructionism ให้นักศึกษาได้เรียนรู้และคิดค้นสร้างสรรค์สิ่งต่างๆด้วยตนเอง อีกทั้งได้ร่วมมือกับสถานประกอบการต่างๆในการส่งนักศึกษาออกไปฝึกงานและมีการประเมินผลอยู่ตลอดเวลานอกจากทางด้านวิชาการแล้วกิจกรรมก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่จะขาดไปไม่ได้โดยวิทยาลัยเทคนิคมาบตาพุดได้จัดกิจกรรมต่างๆมากมายเพื่อให้นักศึกษาได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์อยู่เสมอ ด้วยการจัดการระบบการเรียนการสอนแบบสร้างสรรค์ด้วยปัญญา Constructionism วิทยาลัยเทคนิคมาบตาพุดหวังเป็นอย่างยิ่งที่จะพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความสามารถเพื่อรองรับกับการเจริญเติบโตในภาคอุตสาหกรรมทั้งในประเทศและต่างประเทศโดยยึดหลักปรัชญาที่ว่า เรียนดี มีคุณธรรม นำวิสัยทัศน์มุ่งพัฒนา เรียนอาชีวะดีเรียนฟรี 15 ปีระหว่างเรียนมีเงินใช้จบแล้วมีงานทำ